ใครที่จะได้แข่งเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์แต่ละคณะสีคนแรก สีแรก สีเหลืองหัสกากูมลัส มาในธีมแม่นางสีดา สีเขียว พนาไหลพิลาวัน มาในธีม กินนารี สีฟ้า วัชรีที่คำพร มาในธีม พระอภัยมณี สีชมพู อรพิมินทีวร มาในธีม รจนาเอ่ย และสีใดที่จะได้แข่งคนแรก
เฮ็ดหน้าบ่เฮ็ดหน้าบ่โอ้เอาไปกินแก่เมื่อยเด้อโอ้ยมาตาไทยเด้อมาตาไทย
และสีแรกที่ได้แข่งก็คือ สีฟ้าวัชรีที่คำพร และสีที่สองได้แก่ สีเขียว และสีที่สามได้แก่ สีชมพู และสีสุดท้ายก็คือ สีเหลือง และขอเชิญสีเหลือง